สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับตัวละครที่ชื่อว่า Hitchhiker นะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนั้นเล่น Hitchhiker นะครับกับสายที่บอกเลยว่าเป็นสายที่น่าจะทำให้เซอร์เนี่ยรำคาญเรามากๆเนาะ เพราะว่าวันนี้นั้นผมจะพาทุกคนนะครับเล่น Hitchhiker นะครับสายวาง trap เนาะ และเป็นสายวาง trap ที่บอกได้เลยว่าถ้าเซอร์ติด trap ของเราเนี่ยจะทำให้เซอร์มีโอกาสตายสูงมากนะครับ เพราะ trap ของเราเนี่ยจะแรงมากจริง ซึ่ง perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้นะครับกับ Hitchhiker นั้นจะมี perk อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับ perk แรกนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Scout นะครับและ perk ที่สองนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Dinner Bell นะครับและ perk ที่สามนะครับ perk สุดท้ายนั้นก็จะมีชื่อ perk ว่า Venom นะครับโดย perk แรกนะครับหรือ perk Scout เนี่ยความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วให้กับ Hitchhiker นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ข้อเสียของมันนะครับจะทำให้ Hitchhiker นะครับรี stamina ช้าขึ้นกว่าเดิมเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน perk ที่สองนะครับหรือ perk Dinner Bell เนี่ยความสามารถของมันนะครับเมื่อเหยื่อนะครับหรือว่าเซอร์เนี่ยติด trap ของเราเนาะเขาเนี่ยจะติดสถานะนะครับเปิดเผยออร่านะครับให้กับเราเห็นเนาะและเรานะครับก็ยังได้รับ stamina นะครับหกสิบหน่วยเนาะเป็นระยะเวลาสิบห้าวินาทีนะครับและ perk ที่สามนะครับ perk สุดท้ายนั้นหรือ perk Venom เนี่ยความสามารถของมันนะครับเมื่อเซอร์นะครับติด trap ของเรานะครับจะทำให้เซอร์นะครับเสียเลือดนะครับหนึ่ง เอช พี เนาะเป็นระยะเวลาสามสิบวินาทีนะครับส่วน skill ของ Hitchhiker นะครับผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับโดยเลเวลแรกเนี่ยผมก็จะมาฝั่งซ้ายนะครับความสามารถของมันนะครับก็จะทำให้ Hitchhiker เนี่ยวาง trap ได้เร็วขึ้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะส่วน skill เลเวลที่สองนะครับผมก็จะมาตรงกลางนะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อเหยื่อนะครับหรือว่าเซอร์เนี่ยติด trap ของเรานะครับจะทำให้เขานะครับดิ้นออกจาก trap ของเราเนี่ยได้ยากขึ้นกว่าเดิมเนาะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและ skill level ที่สามนะครับเลเวลสุดท้ายนั้นผมก็จะมาฝั่งขวานะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อเหยื่อนะครับหรือว่าเซอร์เนี่ยติด trap ของเรานะครับจะทำให้เขาเนี่ยเสียเลือดนะครับมากขึ้นกว่าเดิมเนาะเป็นระยะเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะครับส่วน skill ที่ของ Hitchhiker นะครับผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับหากใครอยากเล่นเซต perk ตามผมนะครับก็สามารถอัพตามผมไปเลยเนาะและสุดท้ายครับคุณสมบัติด้านล่างนั้นผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับโดยค่าความแข็งแกร่งนะครับหรือว่าแต้มสีส้มเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวกสิบหกนะครับมันก็จะรวมได้ที่สามสิบเอ็ดหน่วยเนาะและสุดท้ายครับค่า stamina นะครับหรือว่าแต้มสีเขียวเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวกสิบสองนะครับมันก็จะรวมได้ที่สี่สิบหน่วยเนาะซึ่งก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมในเกมนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับช่องของผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะหากใครอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับหรืออยากสนับสนุนผมเนี่ยอีกหนึ่งช่องทางเนาะก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับ Hitchhiker สาย trap ที่บอกได้เลยว่าเมื่อเซอร์เหยียบ trap ของเราเนี่ยจะทำให้เซอร์เนี่ยมีโอกาสตายสูงมากๆครับเกมแรกครับกับ Hitchhiker ในด่าน gas station นะครับตอนกลางคืนซะด้วยไงและเหมือนเซอร์จะทำเสียงดังแล้วทั้งที่ผมยังไม่ได้เดินเลยนะเดี๋ยวก่อนคือเกมนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะวาง trap ไว้ที่ไหนบ้างเนาะงั้นเดี๋ยววางไว้ตรงแบตเตอรี่เลยครับหนึ่งอันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวอีกหนึ่งอันอาจจะไปวางไว้ที่ทางเข้าแบตเตอรี่ฝั่งตู้คอนเทนเนอร์ปะ เพราะฝั่งนั้นเซอร์ชอบเข้ากันครับ แต่ตอนนี้เราต้องรีบหน่อยนะเพราะว่าเซอร์ทำเสียงดังละ ต้องมาดูกันว่าเกมนี้ผมจะได้คิวหรือเปล่านะ คือถ้าใครเหยียบแถบผมอะผมบอกเลยว่าแถบผมแรงมากๆอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อน ซิซี่ออกมา เดี๋ยวเราวางตรงนี้ไปอีกหนึ่งอันครับ แล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งอันเราอาจจะไปวางที่ที่มุดเนาะ ใครมุดต้องโดน ต้องโดนแถบเราเลย ผมว่าเกมนี้เขาน่าจะเล่นกันเร็วมากๆนะครับ แต่เกมนี้เรามีคุณลุงแฮนนะ แล้วก็ซิซี่ครับ ซึ่งคุณลุงแฮนน่าจะช่วยให้เราเนี่ยกันได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า เพราะถ้าเขาใส่ฟิลเนี่ยเดี๋ยวก็งัดได้ครับ ได้อยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มาจากไหนวะเนี่ย อุ้ยเมื่อกี้เหมือนแฮกเลย <laughs> มันโดดมาเหมือนแฮกเลยครับ ตกใจ มันไปเก็บแล้ว มันไปเก็บวาล์วซิซี่ ซิซี่ มันอยู่ข้างหลัง โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ มองไม่เห็นได้ไงวะน่ะ ผมงงมากเลย แล้วตรงนี้มีคนเปิดประตูแล้ว อืม ทำอะไรครับ อย่าเพิ่งเปิดประตู โดดปะ น่าจะโดดนะ โอเค โดดลงไปหนึ่งคนครับ คุณปู่เลเวลหนึ่งแล้วด้วย ใครมาสู้ผมต้องตายบอกเลย เออ เมื่อกี้เหมือนจะ อุ้ย ตรงนั้นมีคนเปิดเหมือนกัน แล้วเปิดเสร็จแล้วด้วย เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงผมว่าแล้วมันต้องเล่นเร็วกันมากๆอยู่แล้วอะ เป็นคุณป้าเวอร์จิเนียครับ คือผมบอกไปแล้วว่ายังไงเขาก็เล่นกันเร็วครับเกมนี้ ซึ่งก็เล่นเร็วจริงๆ วางตรงนี้ไปเลย ใครเข้ามาต้องโดน เวอร์จิเนียเหมือนจะเข้าไปข้างในเลยครับ แล้วน่าจะไปเปิดประตูแล้วเนาะ ใช่หรือไม่ เปิดประตูอยู่หรือเปล่า ไม่ครับ อาจจะอยู่ในป่านี้หรือเปล่านะ เมื่อกี้เขาวิ่งมา ไม่ใช่ครับ เฮ้ย ติดอะไร ไม่มีเลย ไปไหนเราไม่รู้ครับ ผมหาคุณป้าเวอร์จิเนียไม่เจอว่ะ แล้วข้างในนี้ต้องบอกเลยว่าในนี้มันหญ้าเยอะมากๆครับ ไม่รู้ว่าเขาจะไปแอบไหนเนาะ งั้นเดี๋ยวผมปล่อยแล้วกันครับ เมื่อกี้คุณลุงแฮนอยู่ข้างนอกคนเดียวเนาะ เดี๋ยวเราไปช่วยเขาแล้วกันครับ ซิซี่อยู่ข้างในอยู่ น่าจะได้อยู่ เมื่อกี้เหมือนจะติดแท็บผมด้วยนะ บอกเลย โดนแท็บแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่ะ อ้าวไม่ใช่นี่หว่า ตรงนั้นมีคนโดนช็อต เวอร์จิเนียมันอยู่ข้างใน โอ้โห แล้วล็อกประตูด้วย ยังไงครับเนี่ย พังหน่อย อยู่ข้างในแหละผมว่า นี่ไง ทำอะไร ทำอะไร ผมวิ่งลงมาไงครับ แล้วเมื่อกี้มีคนเปิดวาล์วด้วย คือเวอร์จิเนียเป็นตัวที่จูกได้ง่ายมากเลยครับ โยนหมอกปุ๊บหายเลยอะ ไปไหนแล้ววะเนี่ย ไปไหนแล้วไม่รู้ครับ หายไปละ คือหายเร็วเกินปะ คือปลาหมอกเท่ากับหายเลยครับ เวอร์จิเนีย เมื่อกี้เขาเดินลงไปข้างล่างนะครับ สำหรับคุณป้าเวอร์จิเนีย แล้วข้างบนตรงนี้น่าจะเป็น Leland แน่เลยที่มาเปิดวาล์วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคนอยู่ข้างล่างตรงนั้น เดี๋ยวเจอกัน คุณปู่เลเวลสี่แล้วด้วย เขาน่าจะมาแทงแน่นอน ผมรับประกันได้ ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรครับ ไปแทงใช่หรือไม่ ไปแทงจริงด้วย โอ้โห สองตัวเลยครับตรงนี้ อืม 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 มุดสินะ มุดตามครับ บอกเลย น่าจะลงไปข้างล่างปะ เฮ้ย หาย รอยเลือด ไม่ได้อยู่ด้วย รอยเลือดหายครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ไหน ตรงนี้มี Leland นะ จะทำอะไร แล้วมีคนออกไปแล้วหนึ่งคนไม่ อืม อืม เกมนี้เขาเล่นกันมั่วมาก ผมบอกเลยว่า killer เหนื่อย เกมนี้เหนื่อยมากครับ เมื่อกี้เวอร์จิเนียลงไปข้างล่าง แต่ว่าไม่มีรอยเลือดนะ งงเหมือนกัน อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง เอามันซิซี่ ซิซี่เอามัน แล้วโดนหมอกอีกแล้วไง มองไม่เห็นอะไรเลยครับ ตาบอดแบบยาวๆ เวอร์จิเนียเป็นตัวละครที่ผมว่าน่าจะอยู่ใน tier S แบบโกงมากๆอ่ะ เป็นตัวที่จูกได้แบบสนุกมากครับ เวอร์จิเนีย ผมบอกเลย ใครที่อยากจะซื้อเนี่ย ผมแนะนำเลยนะเวอร์จิเนีย มาเรียอาจจะไม่ได้ตึงเท่าเวอร์จิเนียครับ เวอร์จิเนียตึงมากเนาะ เออ เมื่อกี้มีคนนอนปะข้างล่างตรงนั้นจ๊ะเอ๋ Leland หรือเปล่า เกมนี้ผมจะไม่ได้ kill เลยเหรอ อ๋อ น่าจะเป็นคุณป้าเวอร์จิเนียครับ อ๋อ ตรงนี้มีสองตัวเลย ทั้งเวอร์จิเนียแล้วก็ Leland ครับ อยู่ข้างใน เราเข้าไปไม่ได้นะ เพราะว่าไม้ ตรงนี้ได้หรือเปล่า ไม่ได้เหมือนกันวะ ต้องเข้าฝั่งนู้นเลยครับ จ๊ะเอ๋ ยังอยู่หรือเปล่า เรามาฆ่าคุณป้าเวอร์จิเนียก่อนเลย เอาเลือดไปเติมไง เราจะได้แบบเลเวลห้า อืม อืม ยังไม่ตายอีกเหรอครับ โอ้โห ตีกี่ฮิตวะเนี่ย น่าจะสี่ฮิตเลยมั้ง ตีแบบตายยากมาก คุณป้าเวอร์จิเนีย โอเค เดี๋ยวเราไปเติมเลือดก่อนครับ น่าจะเลเวลห้าละ เรามาเก็บเลือดจากคุณป้าเวอร์จิเนีย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากดออกหรือว่าหลุดเนาะ แต่ว่าเล่นเยอะจัดไง อาจจะหลุดก็ได้ ปาหมอกเยอะเกิน เกมเลยแบบ เฮ้ย งงเลย ก็เลยเอาออกไปก่อนครับ เซิร์ฟเวอร์มันไม่ดีแหละเกมเนี้ย ต้องบอกงี้ครับ เติมเลือดก่อนเลย เลเวลห้าหรือเปล่า โอ้โห แล้วหน้าเราไปทำอะไรมาวะน่ะ แดงเถือกเลย เอาเดี๋ยวก่อน วาล์วเปิดแล้วเหรอ วาล์วเปิดตอนไหนครับนั่น ว้าวเปิดตอนไหนครับเนี่ย งง ทำไมไม่มีใครปิด รอดแล้วครับ อืม โอ้โหกว่าจะปิดได้คุณลุงแฮนเกมที่สองครับกับ Hitchhiker ในด่าน Gas Station ตอนกลางคืนอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เราจะได้ด่านเดิมทั้งสามเกมเลยปะเนี่ย แล้วไปตอนกลางคืนทั้งสามเกมหรือเปล่า โอ้โห ไม่อยากเล่นตอนกลางคืนแล้ว อยากเห็นแบบพระอาทิตย์บ้าง ช่วงนี้คือกดมาก็เจอแต่แบบว่า ด่านที่เป็นด่านมืดตลอดเลยครับ ต้องบอกว่าเกมนี้เรากดเจอเพื่อนของเราด้วยนะครับ เป็น Sonny เนาะฝั่งเหยื่อนะครับ ก็คือชื่อว่าโรสนะครับ บอกได้เลยว่าเจอแน่โรส I want to kill you first นะโรส <laughs> โอเค เดี๋ยวเราวาง trap ไปก่อนครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมจะวาง trap ไว้เอ่อแบตเตอรี่สองอันเลยนะครับ แล้วก็วางไว้ตรงตรงจูตรงกลางอีกหนึ่งอันครับ ก็คือครบสามอันเลยเนาะ ก็จะวางไว้ที่เดิมแหละ แต่ก่อนหน้านี้ไปวางไว้ในแบตเตอรี่เนาะ แต่รอบนี้มาวางข้างนอกครับ แล้วเกมนี้เหมือนจะมีคนหลุดด้วยนะครับหนึ่งคนเนาะสำหรับเกมนี้นะครับทีมของเราก็จะมี Johnny แล้วก็ leatherface นะครับ เกมนี้กล่องฟิลอยู่ข้างนอกนะ แล้วก็คุณปู่นั่งตรงนี้ด้วยถือว่าดีนะครับ จริงๆอยากเติมเลเวลหนึ่งก่อนที่จะก่อนที่เซอร์จะขึ้นมานะ เมื่อกี้มันจะมีคนตายอุ้ย Julie ตายแล้วหนึ่งคนครับ ยังไงเกมนี้เหลือสองนะ เกมนี้อาจจะเล่นง่ายอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเซอร์มีแค่สามคนครับ และตอนนี้คิวไปแล้วหนึ่งเหลือแค่สองเท่านั้น จริงๆผมอยากลงไปข้างล่างเหมือนกันนะ แต่แบบกลัวว่าเขาจะมาเปิดกล่องฟิวไง เพราะว่ากล่องฟิวมันอยู่ข้างนอกไงครับคือโอกาสที่เขาจะมาเปิดเนี่ยมันมันง่ายมากๆเนาะ ตรงนี้ประตูยังไม่มีใครเปิดครับ ซึ่งประตูนั้นก็ยังไม่มีใครเปิดเช่นกัน ฝั่งนี้มีหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่มีครับ คือเขาแอบกันที่ไหนครับเนี่ย จริงๆแอบอยากลงไปข้างล่างนะ แต่แบบกลัวว่าข้างบนจะมีคนรอดครับ เฮ้ย มีคนไปจิ้ม ไม่ Sonny โรส อืม อืม วันนี้ come on เหลือคนเดียวแล้วไง come on อืม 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 โรส อืม โดนตีไปสี่ทีครับ น่าเจ็บหนักอยู่ บอกเลย โรสต้องโดนผมคิวครับ แน่นอน เฮ้ย แล้วเหมือนจะอยากสู้หรือเปล่า อืม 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 กระโดดมา กระโดดมา คำ อืม ไปไม่ได้ครับ น่าจะโดดไปอีกฝั่งปะ ยังไง อยากสู้กับผมหรือเปล่า ขึ้นฝั่งนี้หรือเปล่าครับ บันได ไม่ใช่นะ ไปไหนเอ่ย อาจจะหลอกโดด จริงๆไม่ได้โดดหรอ เดี๋ยวก่อน ไปไหนครับเนี่ย คือยังไงคนนี้ผมก็ต้องได้คิวครับ ผมว่าเขาน่าจะอยู่ข้างล่างแหละ น่าจะอยู่ basement ครับ แต่ว่า ขึ้นมาโซนข้างบนดีกว่าเนาะ เรามีกันสาม นี่ไง ยังไง มุดปะ อ่า ยังไงครับ อืม จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวก่อน ไปเปิด ไปเปิดตู้เย็นทำไมวะเนี่ย ผมจะแบบปิดประตูอัดหน้าเขาเมื่อกี้ แต่แบบไปเปิดตู้เย็นเฉยเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฟังหน่อย ไปไหนแล้วครับ เอ่อ รอยเลือดมาฝั่งนี้ อยู่ข้างใน จะไปไหน ยังไงก็ต้องได้คิว ไปตรงนั้นตายแน่นอนครับ มีแท็บผม ยังไง โดนแท็บไง รถ อืม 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 เดี๋ยวก่อน ยังไม่ตายเหรอ ทำไมแบบ โอ้โห แล้วผมไม่ได้คิวละ อย่างนั้นอะ <laughs> No Lost โอ้โห ตีมาตั้งนาน ไม่ได้คิว ไม่ได้คิว เขาเจ็บมากเลยครับเมื่อกี้ เสียดายมาก อืม เกมนี้ไม่ได้คิวเลยครับ เกมที่สามครับ กับ Hitchhiker ในด่าน Gas Station ตอนกลางคืนอีกแล้ว บอกได้เลยว่าเป็นตอนกลางคืนทั้งสามเกมเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะ ไอดีผมเป็นไรปะเนี่ย ทำไมแบบว่าช่วงนี้อัดคลิปที่ผ่านมาก็น่าจะเห็นครับว่าผมได้เล่นแบบด่านกลางคืนตลอดเลย และด่านที่ออกบ่อยๆเนี่ยก็น่าจะเป็นด่าน Gas Station ป่ะตอนกลางคืนเนี่ย บอกเลยว่า แอดมินเป็นไรครับเนี่ย ทีมงานเป็นไรเอ่ย ทำไมถึงแบบให้ผมเล่นแต่ด่านนี้ เบื่อแล้วเนี่ย แล้วเป็นตอนคืนมันมองยากด้วยครับ ตอนเช้าผมก็ว่ายากเลยนะ ตอนคืนคือยากกว่าครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมจะวางแถบไว้ตรงกลางหนึ่งอันแล้วกันครับ แล้วก็ฝั่งแบตเตอรี่หนึ่งอันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวฝั่งนี้อีกหนึ่งอันครับ ถ้าเขามุดก็น่าจะโดน น่าจะโดนแถบแล้วหน่อย คือแบบ ผมวางแถบตรงไหนก็ไม่ค่อยมีคนเดินไปโดนเลยครับ คือเซตนี้อย่างที่บอกครับ ถ้าเขาไม่โดนแถบเนี่ยเราจะตีเบามากๆเนาะ เพราะงั้นเราต้องพยายามให้เขาโดนแถบเราให้ได้ครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะวางไว้ไหนบ้างเนาะ เกมนี้ทีมของเราก็จะมีคุณลุงแฮนนะครับ แล้วก็คุณลุงฟุกเนาะ ซึ่งน่าจะทำให้เขาเล่นยากหรือเปล่า เกมนี้เรามีตัวแถบถึงสามตัวครับ เกมนี้ถือว่าเขาเล่นช้านะ ยังไม่มีใครทำเสียงดังเลยครับ น่าจะเล่นช้าอยู่ ถือว่าโอเค เราจะได้เซตแท็บครับ จริงๆก็อาจจะอยากให้คุณปู่เนี่ยเลเวลหนึ่งก่อนที่เขาจะขึ้นมาเนาะ เพราะมันน่าจะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายมากๆครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมลองลงไปข้างล่างหน่อยละกัน สองเกมที่ผ่านมาไม่ได้ไล่เลยครับ ต้องไล่เขาหน่อย ประตูนี้เปิดแล้วด้วย ใครเป็นคนเปิดครับเนี่ย อยู่ตรงไหนเอ่ย ฝั่งนี้หรือเปล่า จ๊ะเอ๋ นั่นไง Leland Leland ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ เอ้า แล้วมันไม่เดินอ่ะ มันบั๊กเหรอ เดี๋ยวก่อน แล้วผมตีแบบไม่ตายเลยเหรอ เขาเจ็บมากแล้วน่ะ มันต้องตายได้แล้วไหม เมื่อกี้กี่ฮิตวะน่ะ อาจจะหกถึงเจ็ดฮิตได้ครับ คือมันเจ็บมากจริง แต่ไม่ตายเลย คืองงมากครับตอนนี้ คือ Leland ต้องตายอ่ะ น่าจะเหลือ one hit แบบ one hit จริงๆครับ ตรงนั้นไม่ใช่ Leland แต่เป็น Sonny Leland หายไปไหนวะเนี่ย งงมากเมื่อกี้ตี Leland ไม่ตาย เดี๋ยวก่อน มันเบาขนาดนี้เลยเหรอ ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย ไม่คิดว่าจะเบาขนาดนี้ครับ อืม ประตูนี้ผมล็อก ประตูนี้ผมล็อกครับ เผื่อคุณจะไม่รู้นะ Sonny น่าจะไปโดด โดดแน่นอนครับ เมื่อกี้ Leland ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหายไปไหนละ เดี๋ยวเราไปเติมเลือดก่อนแล้วกันครับ น่าจะเลเวลหนึ่งแล้วล่ะ คือเมื่อกี้ตี Leland ไม่ตายงงมากเลย น่าจะมีหยดน้ำด้วยปะ เพราะผมตีเยอะมากนะ มันขึ้นแบบแถบข้างๆเต็มเลยครับ น่าจะ หกถึงเจ็ด ฮิตได้อะ แล้วไม่ตายเลย โคตรจะตึง เดี๋ยวรอบนี้แหละใครสู้ผมต้องตายครับ ประตูนี้คุณลุงคุกเขาใส่กุญแจไว้นะ ถือว่าดีอยู่ครับ ฝั่งนี้ล่ะ ยังไม่มีใครเปิด แต่เดี๋ยวก่อน ใครอยู่ข้างใน อ๋อ คุกครับ ตกใจ นึกว่าแบบเออไม่เปิดแล้วเข้าไปได้ไงวะน่ะ เดี๋ยวก่อนนะ จ้าเอ๋ Connie น้อง Connie ถึกกันมากเลย ไม่มีใครตายเลยครับ ตีใครไม่ตายเลย บอกเลยนะ เซตนี้ตีเบามาก ไม่คิดว่าจะเบาขนาดนี้ อืม ตายได้ยังเนี่ย โอเค ขนาด Connie เรายังตีไม่ตายเลยครับ เพราะงั้น Leland เมื่อกี้น่าจะเหลือเลือดแบบครึ่งหนึ่งเลยนะ มีความเป็นไปได้ครับ Connie นี่เราก็ต้องตีถึงแบบ หกถึงเจ็ด ฮิตแหละ ถึงจะตายอ่ะ ไม่คิดว่ามันเบาขนาดนี้เนี่ย แต่เบาจริงครับ คือเป็นเซตที่บอกเลยว่าต้องให้โดนแท็บอ่ะ ถ้าไม่โดนแท็บเท่ากับเตอน่าจะโดนเราตีไม่ตายแน่นอน เติมเลือดครับ เลเวลสองละ งงมากเมื่อกี้ตี Connie ไปเยอะมาก ถ้าไม่ตายนี่ผมงงมากนะ ดอกสุดท้ายอะ ผมจะแบบกดออกเกมแล้ว ไม่เล่นแล้ว เฮ้ย ตรงนั้นมีคนนั้นอะ ไปทำอะไรครับ ตรงนั้นเหมือนจะมีคนพังประตูปะ ใช่หรือไม่ คุณลุงคุกครับ เมื่อกี้มันมีตรงนี้ไง คุณลุงไม่รู้หรอ มันไปไหนแล้วเนี่ย อยู่ในฟิลปะครับ คือเขาอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้เนี่ย ไปไหนแล้วไม่รู้ครับ อืม ฝั่งนี้ก็เหมือนจะยังไม่มีใครมาเปิด ทีมเราน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจครับ เฮ้ย ประตูนี้มีคนเปิดแล้วไง แย่แล้วครับ มีคนอยู่ข้างในจริงด้วย Sonny ทำอะไร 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 ทำอะไรครับ จะตายได้ยังเนี่ย โอเค นอนละ นึกว่าจะไม่ตาย ตายสักทีนะ ตีซะเยอะเลยเมื่อกี้อะ คือถ้าไม่ตายอีกก็งงนะครับ คือเมื่อกี้เราตีแบบ ตีเยอะจริงๆนะ เราต้องแบบ ต้องลำขนาดไหนครับเนี่ย เจอถึงจะตายเนี่ย บอกเลยว่าผมลำแบบตึงมากนะ แต่เขายังไม่ตายกันเลยอะ ถ้าเมื่อกี้ไม่นอนนี่ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้คิวอีกนะ มีคนอยู่ข้างในอีกปะ น่าจะเป็นแค่ Sonny ปะที่เข้ามา ใช่หรือไม่ น่าจะใช่นะผมว่า เดี๋ยวไปเติมเลือดก่อนแล้วกันครับ เอ้า แล้วเวอร์จิเนียออกเหรอ เหลือเลื่อนคนเดียวแล้วครับ เวอร์จิเนียออกหรือว่าโดนคิวครับนั่น เหลือ Leland คนเดียวแล้ว เติมเลือดรอบนี้เลเวลสี่แล้วครับ ซึ่งผมว่า Lelend เนี่ย เราเจอล่าสุดคือเขาขึ้นมาข้างบนใช่ไหม แต่เขาก็หายไปเลยอะ ไม่เจออีกเลยครับ น่าจะรอแอบใส่ฟิลแน่เลยอะ เยอะนั่นไง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกแล้ว ว่ายังไงมันก็แอบใส่ฟิล ผมปิดประตูนี้ก่อนเลย ยังไงมันก็แอบใส่ฟิลครับ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม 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 ผมปิดประตูไว้แล้ว ทำไมเอ่ย จะไปไหนครับ <laughs> ผมแบบดักรอคุณไว้ก่อนที่คุณจะลงมาแล้วไง คือเมื่อกี้ถ้าเขาวิ่งลงมาแล้วตันผมก่อนนะ ก็น่าจะรอดครับ แต่นี้คือเขาไม่ยอมตันไง จะมาเปิดประตู ก็ตายดิครับ เกมนี้คิวไปสามอย่างตึง
I saw something sitting on your bed.